เธอก็ไม่เต็มใจเราได้สบตา
แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าที
ที่เราคุ้น
เคยฉันยิ่งย้ำและบอก
ตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่ เธอทิ้งเราไปอย่าลืมความจริง มันไม่มีทาง
กับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่าง
ให้ลบเลือน
อย่าลืมว่า
ความจริงเป็นอย่างไร
นี่ชิ่งอ่ะ
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป ความจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฟิร์สบัตตี
วนวนต่อ
มึงได้ดาวแล้วอย่างเงี้ย เฮียมึงช่วยกูตีก็ได้เฮีย
มาช่วยดิ
มันไม่ตาย
ก็โรมมิ่งอ่ะ
จะได้รีบดัน ไม่มีทาง
ช่วยตีไม่ได้โรมมิ่ง
เล่นมัน
อะไรเตะใครไอ้เหี้ย
<laughs> เราวิ่งเราวิ่งมันจะเดินเดินไม่ได้
บนบนเอออารัมว่ะเตะป่ะ
อารมณ์มันเดี๋ยวมันจับ
ยังไม่จับหรอกเตะเลยเตะ
อย่าด้ามนักเลงจัด
กูมีฮิวอย่าไปกลัว
ไอ้เหี้ยเราวิ่งมันตอดอ่ะ
โอ้แม่งยิงแรงไอ้สัส
ไอ้ไอ้
โอ้ยเหี้ยกีฬามา
ใช่เหรอ
เออ
สัตว์เอ้ยตัวบอส
บอสมาไอ้สัส
บอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่ ตุ่ม ท่าแม่งแรงไว้เฮียเมด ไปเข้าแบงค์
เข้าใครกูยังไม่สี่เลยนะ
ไอชิกูก็ไม่ตี โดน
กูเตะให้ได้เออเอาเลย
โดน โดนโดนโดน
เอาเลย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 เลือดจะหมดเลยดิ
โดน กลับไป เป็นยังไง
เอามังกรมาเนี่ย จะได้สี่กูอ่ะประเด็นน่ะไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูด้วยกูด้วย
สี่แล้ว
เออ กลับแล้วเหรอ
โคกเหี้ยอะไร โคกซ่า
มึงฟังพี่แว่นใหญ่อะ
เงินนอก
สาวกพี่แว่นใหญ่เนี่ย ลาวิวลาวิวสตันเนี่ย แพนด้าโดนแพนด้าโดน
เอานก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 
เหยียดดำไม่ใช่แรดประเทศไทย
อันนี้กูกดแล้วได้โล่ได้อะไรอ๋อล้างสถานะ
อืม
ล้างไข่ไว้เฮียเราล้างเฮียอะไรได้ไม่กู
ล้างไม่ได้เอง
ไม่มีประโยชน์นะ
อืม
งั้นขายทิ้งเหรอ
ขายทำไมวะ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
เกาะอะ
ไม่รู้อ่ะก็ เมื่อมึงบอกว่าล้างไม่ได้ แต่ก็จะขายเลยไหมออกมาแล้ว
เกาะออกเกาะ
กลัวเหรอ
ออร่าบัฟไปเลย เรียบร้อยเพื่อนโดน
เฮียมาโดนตอนจังหวะกูจะซื้อของอีกนะ ให้กูขายเหรอหรือไงเปลี่ยน
โดน มันเปลี่ยน
เป็นโล่เหรอ
อันแรก
เออกดแล้วเปลี่ยนแล้ว หวยร้ายเอ้ย
เยอะเยอะป่าวะ
ไม่รู้ กูกลัวดูดิน้องน้องนักฆ่าเห็นป่ะ
โอ้ยมันแปลงร่างเป็นเก้าหางเลย แปลงร่างเป็นเก้าหางแล้วมึง
แข็งอ่ะ ไม่เงี้ยเตะ
ไม่เก็บเลือดวะ
ไม่มึงอ่ะ
กูกดเอา
เฮ้ย
แล้วมันไม่มาช่วยแล้วนะมันไปช่วยเพื่อนมัน
เหรอ
ข้างล่างย่ำแย่
แล้วเราอ่ะ
เราก็ย่ำแย่
นี่เตะอะเตะ
ไอ้เชี่ยนี่เป็นนี้อะไรเนี่ย skill บ่อยจัด
งั้นกูต้องไปเข้ากลางป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ได้ถ้าว่าง
โรมมิ่งต้องเข้าด้วยเหรอวะ
เข้าหมดอะ
เออเข้าทุกตำแหน่ง
<laughs> สัญชาตญาณนี่ชิบหายละนอน เอ้ยแม่งจะจับกูอะ มันไร้กาดไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์พีชีพไอ้สัตว์สุดยอดเลย
กำลังวิ่งไป เฮ้ยไม่เอามังกรเหรอ
นั่นไอ้สัตว์นั่นป่าไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยหมาป่า
มาเอาดิเนี่ยมามังกรไหมไอ้ฟุก ไม่ทันไอ้เหี้ยมันจะเอาแล้วนะ เดี๋ยวพี่มายืนยืนทำให้ไปเอาเลย
อืม กีล่าแม่งไปกดล่าง ไป โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ ไปเอมิลี่
โหมา
มันไม่จับมึงอยู่แล้วไง
ไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยถ้าเข้าป้อมมันจับแน่ไอ้สัส
มาแล้วอีล่าอีล่า โดนแล้วครับไอ้แรด มันไม่ได้รักใคร ไอ้นี่ลาวิว <laughs> นิ่มนิ่ม
เฮ้ยมันจับกูเห็นไหมควายมึงไปไหนโอ้
เอ้ยมันไม่ตายกูยิงมึงไม่ได้ถ้ามันจับอ่ะ
ไม่ใช่กูจะให้มึงมายิงมัน
ไอ้เหี้ยมึงเลื่อนรถแรงถ้ากูยิงตอนมันจับ
ยิงเลยพร้อมพีพีชีพอ่ะ จะเข้าไหมนุ๊กเอ้ยฟุ๊กไม่
ขีมันไม่มีเหี้ย
เออว่ะแม่งแม่งสองด้วย
อ้อยมา อ้อยมาเฮ้ยอ้อยมาเฮ้ยอ้อย
กูเตะอยู่กูเตะอยู่โอ้ยไอ้เหี้ยมันแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ
ไอ้สัตว์เหี้ยติดอะไรวะคีล่าขึ้นคีล่าขึ้น คีล่ามา มาแล้วรถไฟไต่ถังไอ้สัตว์
เตะแล้วกูเตะอยู่เออเอาดิเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย
แทงอ่ะโรมิ่ง
ยอดอะ
โรมิ่ง
ยอดเลย
โรมิ่งตายแล้ว
ยอดอะ ไม่ได้รักใคร ต้องมีได้ป้อมบ้างแหละ
ได้ว่า
แพนด้า เธอออกมา ทำให้ฉันฟังไปมา
แพนด้าไม่เอามังกรวะ แพนด้าอื้อมาดูมันยืนทำเหี้ยอะไรอ๋อเอามังกรเดี๋ยวมังกร
ก้อนใหญ่อะ ไอ้อารามมันอุปสรรคอะ เฮ้ยเอาแม่งเลย บุ้งบุ้งบุ้ง วู้
เอามังกรมาโอ
เอาเลยเอาเลย คีล่าหายไปไหนไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกดโล่ให้ได้สัตว์ถอยไป
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยไม่ตาย
เจ้าตรงนี้ไป
ได้โปรดจงหายไป
ดูดเลือด ดูดเลือดนี่ซานิสโนหนึ่งมาแล้วซานิส
แม่งหายไปไหนไม่รู้วะ บุ้ง
เอ้ยโดนหลอก
เฮ้ย มันไม่จับมึงหรอก
เอาไม่ได้มึงก็พูดอะไรเนี่ยไม่จับเหี้ยอะไรสัตว์เมื่อกี้กูโดนมึงไม่รู้
<laughs> มันจวนตัวเมื่อกี้
เอาเอาไหมเดี๋ยวกูเล่นแทงให้เนี่ยเอาไหมมีฮิวมีฮิวกูเปิดอติได้เหี้ยเอาเลย
โอ้เยอะ
นี่นะเอาดิเฮ้ยมันจับกูเนี่ยแล้วมึงเอ้ย
คีล่ามันจะเล่นกู คีล่ามันเล่นกู
คิดเล่นมึงเหี้ยอะไรมาหากูหมดเลยสัตว์ มึงดูดิเนี่ย
คีล่ามันเล่นกู
โอ้แพนด้าเขาไม่เอาเหี้ยอะไรเลยสัตว์ดันไปนู่นแล้ว
เออมันดันไปเถอะจริงๆมันได้แหลกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โรมมิ่ง เราต้องช่วยกู
ปล่อยแม่งตายเลยสัตว์มันต้องตีนี่ ต่อยไปต่อยมานั่นแหละไอ้เหี้ย
เอา
เหี้ยแล้ว
โดนแพนด้าโดน
อืม มันเก่งมันเก่ง
นี
เอ่๊สวนสวนเยดำ แต่มันดี
มังกรมังกรเออเดี๋ยวกูวิ่งลงไป มึงยิงเลยไหวแล้ว
ไหวไหวไหว
ไม่ต้องมีกูแล้ว
เกิดแล้ว
กูเอานกก็
เกิดใหม่แล้วเมื่อกี้
ไอ้คีร่ามาบนไอ้เหี้ยมันไม่ยอมเสียป้อมเลยเสียว่ะ
เสียเสียเสีย
เฮ้ยไม่เสียไม่เสียเหี้ยดูดิโอ้นิดเดียวโอมาช่วยหน่อย
เอาดิ
เผื่อจะได้เหี้ยได้นะ อืม
มึงคนเดียวก็ได้
ต้องมาช่วยดิมึงต้องซับ
ดาร์กดิวะ
มึงต้องซับกู เอาเอาอะไรอะอะไรอะเอาดิเอาแย่งพี่แม่งเลย ไม่กล้าหรอกเออ โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัส
ถอยไป การป้อมไอ้แพนด้ามันไม่ยอม
โซนให้อ้อยมาระวัง
กูดันแล้วนะเล่นกันไปเลย
เออ โซนให้อยู่พี่โซนให้อยู่มันเอาพี่มันจะเอาพี่ได้ยังดักอ่ะ กูเปิดตีแล้วไอ้เหี้ย
ดาร์กเฮียอะไรไม่มีใครเอาไอ้ละ
อ้าวเมื่อกี้ไอ้ฟุกตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเข้าแล้วไง ทีมมันเข้าเยอะ
มันล็อกยัง
โอ้ยฟุกโอ้มันมันเนี่ยมันโอ้โห
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
มันล็อกยังอ่ะ
เอาเลยฟุกพี่เตะแล้วฟุกเอาเลยมันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
แต่กูไปไม่ถึงไงกูดันป้อมอยู่ ดันป้อมเอง
เย็ดแม่ดูเลือดมันเด้งอีสัตว์
วู้อะไรของมึง เยอ้อยเล่นไม่เป็นไอ้สัส
เกียร์ป้อมติดมือ
ทำตามตัวเธอ
โอ้เลือดอีสัตว์ หมด กีฬามาแล้วจังหวะนี้ไอ้เหี้ยจังหวะมันจะแดกกูเนี่ยมาแล้ว
เธอไม่แค่ก็แค่ว่าที่จบแบบยูทูบเบอร์ ไปแบงค์แทง
กำลังไปเนี่ยวิ่ง
ทำหน้าที่ มึงต้องตาย โอ้โหโดนคีร่าชัดเลย ชิบหายแล้วไอ้แบงค์แม่งมาแล้ววะ
เอาให้ได้เอาให้กูไอ้เหี้ย
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วเสียไม่ได้
เอาเลย
ปล่อยมันไปเออ มันไม่สำคัญไอ้เหี้ยเนี่ยปล่อยมันตายไป
เฮ้ยมันคือทีมของเรา มึงจะทิ้งเพื่อนได้ไง เฮ้ยเอาบูมานี่เอาบูมานี่มา
โอ้โหอาจจะตายได้ว่ะดูทรงแล้ว
ไม่ตายอยู่กับกู เหี้ยแมงลากบูโอ๊ยโดนแล้วเออ
ลาก่อนลาก่อนไอ้เหี้ยจะเอากูอีกไอ้เหี้ยนี่
ได้ควายมึงต้องอยู่กับกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยมังกรเลยเหี้ยโลกจัด
เฮ้ยสัตว์แม่ง skill หนึ่งกูดาวช้าไอ้เหี้ยแม่งกูรอดแล้วเนี่ยดูดเลือดไม่ทัน
ไอสัตว์กูว่าจะเข้าไปช่วยมึงด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเมดเนี่ย สัตว์แพนด้าไปดิ
เฮ้ยไม่จะตายแล้วนะได้เหี้ยแต่เดินผิดคืนอีกอะ
อืม
ไม่ทันแล้วไม่น่าจะกลับไปแล้ว ฟุกตัวตัวกับอ้อยน่าจะได้อยู่นะแต่ว่ามันน่าจะหนีใช่ป่ะ มันน่าจะหนี
เรียบร้อย
ไอ้ฟุกโดนเลย
สี่หนึ่ง
เอ พี เอ็ม
ไอ้ดีอ้อยมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะนะ
มังกร ไปโอ
ดูแพนด้าดูแพนด้า
ดูจังหวะนี้แพนด้า
ตายแล้วนะ
แลนโดนกูจะช่วยใช่ไหมเนี่ยอีสัตว์
เรียบร้อย ช่วยมันหน่อย
มา
ไอ้เชี่ยแพนด้าแพนด้ามันไม่มาเลย
ยิงไล่เลย กูเปิดอันตีได้เฮียเอาเลยช่างแม่งเถอะ
ถอยมาถอยมา
ไม่ถอยแล้วกูเข้าแล้วไอ้สัตว์เปิดโล่แล้วด้วยกูเปิดโล่
มันจะเล่นมันจะเล่นกูอะดิ
กูเตะแล้วเนี่ย
มันจะเล่นกูอะดิ
โถกูยืนอยู่หน้ามึงจะกลัวเฮียอะไรมึงดูเลือดกูดิเนี่ย
กูไม่กลัว
กูจะตายแล้วเนี่ย
มันไม่ตีด้วยนะ
เออ
เหี้ยมาเลยแม่งเอาเลย
มันรอกะได้คิว
ไอ้เหี้ยกูโดนคีล่าสองทีกูว่าหลับแล้วไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ มึงไม่ตายหรอก
มันไม่ชัวร์กูออกไปกูว่าตายฟรี
ตายหรอกมาดิ ดูเลือดดูเลือดกูด้วยเยอะมาก
ดูดเลือดดิวะ
ไม่ออก
คิวหนึ่งอ่ะ
โหเฮียมึงพูดเหมือนดูได้เยอะไอ้สัตว์หน่อยไอ้เฮีย
<laughs> เฮ้ย
มันเอากูแน่เลยเนี่ย
เหนื่อยจนท้อมันก็กลับก่อนดิ
ไม่กลับดิวะนักสู้เต็มที่
ไอสัตว์ลูกผู้ชายไม่ออกตายเกิดหรอก
เออ
ไป
เอามังกรก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูได้เลือดแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
ดูดเลือดเหรอวะ
คิวหนึ่งเอาไอ้เหี้ย
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
มาพร้อมเลยกูพร้อมแล้วมา
เราเลิกกันเถอะ
มันไม่มี mage carry ครับ มีแค่ตัวตีระยะประชิดสองตัว
เอาเลยเดี๋ยวกูโถมไม่ให้จับเลยเนี่ยมาดิ
ชิบ
มามาเดี๋ยวกู
มันจะไม่จับมือนะ
เอาเลยกด buff ไปแล้วกด buff ไปแล้วเปิดติแล้วกูกูเตะเลยกูเตะเลย
อืมอืม
อารามตีตาย
สัตว์ เตะเลยเตะเลยสัตว์เข้าลึกเย็ดมามาดิมาดิโลมิ่ง
จบ
โลมิ่งอ่ะสัตว์โลมิ่งอ่ะ โลมิ่ง
มึงชนะเยอะจังวะเนี่ย
น้องพาเนี่ย